นะครับ นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ จากความห่วงใย นะครับ จากท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และ ผู้กำกับการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับนำโดยพันตำรวจเอกเจริญพงษ์ขันติโลนะครับ วันนี้นะครับทางหน่วยงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ อขอลงมาประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องนะครับ ประชาชนในชุมชน โรงงานบุรพานะครับ วันนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเรานะครับ มีความห่วงใยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด นะครับ ในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย นะ ก็ขอให้ท่านนะครับ พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนะครับ ในการที่จะร่วมกันป้องกันนะครับ พร้อมทั้ง ใช้ แอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือทุกครั้งนะครับ เมื่อมีการพูดคุยพบปะ นะครับ
เนี่ยนี่ขอให้น้องอันหนึ่งเนี่ย